เป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้นมักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม หรือคุณไสยพอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาษาอีสานจะเรียกว่า คลำ ซึ่งผู้ที่เป็นปอบจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ปอบเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกระสือหรือกองกอย แต่ปอบคือจิตวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ จะเข้าแฝงร่างสิงสู่คนที่เป็นสื่อให้และใช้ร่างหรือรูปลักษณ์ของคนคนนั้นไปกระทำการไม่ดีต่างๆและเชื่อด้วยว่า หากวิญญาณปอบเข้าสิงสู่ผู้ใด จะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงจนกระทั่งตาย ผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดาธรรมดาไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่า ไหลตาย ปอบแบ่งได้เป็น3ประเภท ได้แก่ 1. ปอบธรรมดาคือผู้ที่มีปอบสิงอยู่ในร่างคือตนเองเป็นปอบเมื่อเจ้าของร่างตายไปปอบที่สิงสู่อยู่ก็จะตายตามไปด้วย 2. ปอบเชื้อคือครอบครัวใดพ่อแม่เป็นปอบเมื่อพ่อแม่ตายไปลูกหลานจะสืบทอดเป็นปอบต่อไปเรื่อยๆ 3. ปอบแลกหน้าคือปอบเจ้าเล่ห์เอาความผิดโยนให้ผู้อื่น เวลาไปเข้าสิงใครเมื่อถูกสอบถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงหรือบังคับปอบจะไม่บอกความจริงแต่ไปกล่าวโทษว่าเป็นคนนั้นคนนี้ ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิงจะมีอาการเปลี่ยนไปเป็นดุร้าย รำพึงรำพันต่างๆนานาจดจำบุคคลคุ้นเคย หรือคนในครอบครัวไม่ได้หรือไม่ก็กินอาหารดิบๆสุกๆที่เท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม วิธีการปราบผีปอบต้องใช้หมอผีหรือวิธีทางไสยศาสตร์ ในภาคอีสาน จะมีการทำพิธีจับผีปอบเป็นพิธีใหญ่ โดยหมอผีจะไล่จับผีปอบตามที่ต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องสารเรียก มงข้อง ใช้สำหรับกักขังปอบแล้วนำไปฝังดิน หรือนำไปให้ผู้มีวิชาอาคมที่เหนือกว่าทำการฆ่าปอบแม้ว่าเป็นความเชื่อโบราณ แต่ทุกวันนี้ก็ยังคงหลงเหลืออยู่แต่จะเลือกสิงสู่เฉพาะคนสวยสวยงามงามออกล่าเหยื่อไม่แน่อาจเป็นคนข้างคุณก็ได้นะอีกคือ
ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมชอบกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์สวัสดีครับ